สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ การใช้ Tekla structure นะครับ วันนี้ พอดี มันก็จะเริ่มหมวดใหม่แล้ว เมื่อก่อนมันจะมี Tekla 1 2 3 4 5 แล้วก็มีตัว Appendix ส่วนตัวขยายส่วนต่อขยายคำสั่ง อันนี้ผมจะ create หมวดใหม่ก็คือหมวดที่เรียกว่า tip นะครับ หรือว่า trick เพื่อที่จะไม่ไปปะปนกันนะครับ เวลาพวกเราดูคลิปวิดีโอจะได้ไม่สับสนว่าอะไรควรดูเมื่อไหร่ยังไงนะครับ ก็คือว่า Tekla structure 1 2 3เนี่ยเป็นการเรียนรู้ขั้นเบื้องต้นนะครับ ส่วน Appendix ภาคขยายเนี่ยก็คือเป็นการ เน้นขยายความเข้าใจในการใช้คำสั่ง ก็คือวิธีการดูคลิปผมเนี่ยก็ควรจะดูตั้งแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เป็นเลยนะครับ คนที่ไม่เป็นเลยก็ไปดู Tekla 1 2 3 4 5 จนถึงล่าสุดมันเท่าไหร่ก็รู้มัน30 กว่าหรือ 50 แต่ผมจำไม่ได้ แต่ในส่วนของ Appendix เนี่ย 1 2 3 นี่ก็คือว่าคนที่ดู Tekla จนจบเซตแล้วเนี่ยสามารถมีความเข้าใจ ในการทำงานได้แล้ว แต่ก็อาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจในคำสั่งนั้นๆนะครับ ยังไม่เข้าใจในคำสั่งนั้นๆ ก็เลย ผมก็เลยทำ Appendix ก็คือส่วนขยายคำสั่งก็มาไล่ดูแต่ละคำสั่ง ก็ไม่จำเป็นต้องดูไล่ดูอะไรที่คุณเข้าใจแล้วคุณข้ามไปก็ได้ หรือจะดูเพลินๆดูเอามันก็ได้นะครับ ส่วนหมวดเนี้ยผมเรียกมันว่า trick นะครับ trick ก็คือเป็นลักษณะของ tactic ในการทำงานนะครับ ก็จะเอา trick เนี่ยมาเกี่ยวกับว่าเวลามีเพื่อนเราเนี่ยมาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร ผมก็จะมาเล่าเรื่องนั้นให้ฟังนะครับคราวนี้วันนี้ก็มีคำถามเข้ามาจากเพื่อนเราคนหนึ่งก็บอกว่าพี่เวลาผม ทำงานแล้วเนี่ยผมต้องการที่จะ move นะครับ move member เนี่ยครับแต่มันเผอิญไปโดนตัว grid line นะครับแล้วก็ grid line พวกเนี้ยก็ดัน move ได้อีกนะครับแต่ผมทำยังไงมันก็ move ไม่ได้นะครับ ในส่วนของตัวผม คราวนี้ เขาก็ถามผมว่าทำยังไงไม่ให้มัน move ทำยังไงไม่ให้มัน move นะครับ ก็โอเค ผมก็จะมาแนะนำวิธีง่ายๆก่อนเลยนะครับ วิธีง่ายๆก่อนเลย ในตัวของ grid line เองเนี่ยครับ มันจะมีในตัว Object ของ grid line เมื่อเราเปิด grid line ขึ้นมานะครับ เปิด property grid line ขึ้นมานะครับพอเราเปิด property grid line ขึ้นมาในส่วนของตัว user นะครับ user define attribute ต่อตัวนี้นะครับ เวลาผมเรียก UDA ก็คือตัวนี้นะครับ user define attribute นะครับ ในส่วนของ user define ก็จะมีการล็อกนะครับล็อกตัว grid line ตัวนี้ไว้ เมื่อเราล็อกสั่งล็อก grid line ตัวนี้ไว้เนี่ยนะครับ จริงๆ ตัวนี้ผมน่าจำได้ว่าตอนที่ผมสั่งเขียนเรื่อง อธิบายเรื่องคำสั่ง grid line ผมน่าจะอธิบายไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนอาจจะลืมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู คราวนี้พอเรา พอเราสั่งล็อก grid line ปุ๊บเนี่ย grid line ตัวเนี้ยมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้ ถ้าเรามีการแก้ไขมันจะไม่ใช่แก้ไม่ได้นะครับ มันแก้ได้แต่เมื่อเราสั่งแก้ปุ๊บเนี่ยมันจะ alert มาให้ เช่น สมมุติเราต้องการเพิ่มไปอีกสัก 15 ฟุตลักษณะแบบนี้นะครับ 15 ฟุตไม่ใช่ 15 ฟุตนะครับ มันจะ alert อย่างเงี้ยเขาบอกว่าตัวเนี้ย coordinate ตัวเนี้ย will be delete manual create line นะครับ want to change coordinate หรือเปล่านะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดคุณสั่งแก้เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะขึ้น message ลักษณะแบบเนี้ยคำสั่งเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ภาษาอังกฤษเมื่อกี้เนี่ยที่พูดว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ที่พูดไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าไอ้ grid line ตัวนี้มีการ move โดยการใช้ manual แล้วนะครับ manual move ไปแล้วเนี่ยคุณถ้าเกิดคุณแก้เนี่ยมันจะกลับไปสู่ค่า default นะ คุณยอมหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณยอมคลิก yes ออกไป แล้วมันก็เตือนอีกว่าไอ้ grid line ตัวนี้มีการล็อกนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ modify นะครับ modify ตัวนี้ คลิก yes เนี่ยครับคำสั่งเนี้ยถ้าผมแปลเป็นภาษาไทยให้เขาบอกว่า changing the coordinate will be delete the manual create grid line เดี๋ยวผมจะนี่เป็นการเตือนนะครับ ไม่ได้หมายความว่า grid line เนี้ยมีการ create manual หรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าการ create manual ทำยังไงนะครับ Do you want to change the coordinate เขาถามว่าคุณจะต้องการแก้ไขไหม ถ้าคุณตอบ yes ไปเนี่ยไอการที่คุณ add manual grid line เข้าไป หรือว่าคุณเพิ่ม grid line อิสระเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะกลับมาสู่ค่า default ก็คือค่า set x y ที่เรา set อยู่เสมอนะครับ ถ้าคุณตอบ yes ก็คือโอเค ยอมรับว่าฉันจะมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยไอที่ฉัน add manual เอาไว้เนี่ย มันก็จะหายไปนะครับ ถ้าคุณคลิก no ก็คือโอเค ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ฉันก็ไม่แก้ละประมาณว่าอย่างนั้น cancel ก็ cancel ไปลักษณะแบบนั้น cancel กับ no ก็พอๆกันนะครับ เสร็จแล้วมาถึงตำแหน่งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมารู้จักคำว่า manual นะครับ manual grid line คืออะไรนะครับ คือในเวอร์ชันเก่าๆนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงก็คือมันจะมีโหมด wireframe แต่ถ้าเกิดคุณใช้เวอร์ชัน20 21 ไปแล้ว คุณไม่ต้องหานะครับ wireframe ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ มันไม่มีอยู่ มันไม่มีแล้วนะครับเลิกไปแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ มันไม่ต้องไปหา แล้วก็ไม่ต้องใช้มันด้วยนะครับ คนที่ใช้ในโหมดเก่าๆครับ จะติดเรื่อง wireframe เพราะว่า 1 มันทำงานง่าย โดยเฉพาะคนที่คอมพิวเตอร์เก่าๆนะครับ wireframe เนี่ยมันจะไม่ใช่ render มันจะเป็นลักษณะ wireframe แบบเนี้ย มันก็หมุนได้อะไรได้เนี่ยแหละครับ มันก็หมุนได้อะไรได้เหมือนกับที่คุณทำแหละครับ มันก็แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะของ wireframe ก็คือเส้นมันจะดิบๆนะครับ เป็น wireframe เหมือนเส้นเป็นลักษณะแบบเนี้ย มันก็จะไม่ดูไม่สวยงามดูไม่เสมือนจริงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดของ render นะครับ เป็น render เราเปลี่ยนโหมดเป็นนี่เป็น render ไม่ต้องถามผมนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยของคุณเนี่ย ของคุณเองเนี่ย เครื่องคุณเนี่ย คนที่ใช้เวอร์ชัน20 ขึ้นไป 18 หรืออะไรต่างๆนะบอกเฮ้ยผมไม่มี view type ตัวเนี้ยไม่ต้องถามนะครับ ผมไม่บอกแล้ว เหตุผลเพราะว่ามันเก่าไปแล้วครับ ผมจะไม่ยอม ผมจะไม่ย้อนกลับไปสอนเรื่อง wireframe แล้วนะครับ เราจะไปกันที่ render นะครับ คราวนี้ พอเราพูดถึงเรื่องตัวในโหมดของ render เนี่ยนะครับ grid line เนี่ยในเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่งสมัยก่อนถ้าคุณเป็น wireframe คุณจะ move แล้วคุณกระทำอะไรใดๆ ก็คือ manual มีการแก้ไขแบบ manual ก็คือไม่ได้นะครับการแก้ไขแบบ manual คืออะไร คือถ้าเกิดคุณจะเพิ่ม grid line จะลบ grid line คุณต้องมา create ตรงนี้ครับมาใส่ค่า coordinate ต่างๆ ที่ตรงนี้เพื่อจะเพิ่มหรือว่าลด grid line หรือว่าจะแก้ไขในส่วนของตัว grid line แต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณไม่จำเป็นไม่จำเป็น นะครับไม่จำเป็นหมายความว่าคุณสามารถที่จะ move grid line ดื้อๆได้เลยครับ select ไปที่ตัวเขาเนี่ยครับแล้วสั่ง move นะครับสั่ง move นะครับสั่ง move grid line อย่างเงี้ยนะครับ คุณสั่ง move มา grid line นะครับ ตัวเนี้ยถามว่ามัน move ไหมมันไม่ move ครับเพราะว่า grid line ชุดเนี้ยมันถูกล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปปลดล็อกมันนะครับก่อนที่มันจะ ไม่งั้นมันจะไม่ยอม move ให้เรานะครับผมจะไปปลดล็อกให้มันนะครับ ผมจะไปปลดล็อกที่ grid line ให้มันก็ไปที่ user attribute ผมสั่ง no คือไม่ต้องล็อกละ พอไม่ต้องล็อกปุ๊บเนี่ยนะครับเราสามารถจะสั่งที่มัน พอเวลานั้นเราปุ๊บเราจับ grid line เส้นเดียวตัวนี้กับจับ grid line เส้นเดียวตัวนี้ เราสามารถที่จะสั่ง move ได้นะครับ select ไปที่ตัวเขา แล้วเราก็ move นะครับ move ไปแบบนี้ เราต้องการ move ไปแค่ไหนมันก็ move ไปแค่นั้นนะครับ แต่เมื่อคุณ move ไปแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของ grid line เนี่ยเมื่อคุณจับ grid line รวม ตัวนี้คือ grid line รวม ตัวนี้ grid line เส้นเดียว เส้นใครเส้นมัน ตัวนี้ grid line รวมจำง่ายๆนะครับ เวลาคุณ double click ไปแล้วเนี่ยนะครับในแนวแกนนี้ในแนวแกน x เห็นไหมครับ ค่าตัวนี้มันยังไม่เปลี่ยนพอค่าตัวนี้ยังไม่เปลี่ยน เมื่อคุณมีการ move เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่า move แบบ manual ไม่ได้ move โดยการแก้ไขค่า coordinate ในเนี้ย เมื่อคุณ modify ปุ๊บเนี่ยนะครับ คุณ modify ปุ๊บ มันจะกลับมาอยู่ที่เดิม เห็นไหมครับ มันจะกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ ว่าคุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะ move แบบ manual หรือว่าคุณจะ move เองนะครับ ประมาณว่าอย่างนั้นนะครับ หรือว่าคุณจะ move ที่ coordinate ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็ยัง happy ยินดีปรีดาที่จะ move แบบอยู่บน coordinate อยู่นะครับ ใช้ coordinate move จริง ๆ นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนบอกว่าทำงานอย่างเงี้ย move manual อย่างเงี้ยสะดวกสบายกว่านะครับ move สะดวกสบายกว่านะครับ อย่างกรณีแบบเนี้ยผมต้องการ move grid line เส้นนี้นะครับ ผมก็ select แต่เนี้ยมันไม่ทำงานเพราะว่าตัวนี้มันเป็น wireframe นะครับ เปลี่ยนจาก wireframe เป็น render นะครับ คุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องสนใจนะครับว่าภาพมันหายไปไหน ที่ภาพมันหายไปอ่ะเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันไม่ยอมทำให้ครับ เวลาคุณเปลี่ยนจากโหมดจาก wireframe ก็เป็น render เป็นอะไรพวกเนี้ยมันไม่ยอมทำให้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับเรา select ตัวนี้ปุ๊บนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดตัวนี้เวลาคุณ select ไปที่ตัวนี้ปุ๊บมันจะรู้สึกจะให้เส้นหัวท้ายไหมไม่ได้ให้เนาะไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถที่จะ move grid line ตัวนี้ได้นะครับ move เลย นะครับ move ดิบๆอย่างเงี้ยก็คือคุณไม่จำเป็นต้องไป modify coordinate มันง่ายกว่านะครับ move อย่างนี้ไม่พอ rotate ได้อีกต่างหากนะครับ move แบบ rotate ได้ต่างหากนะครับ move แบบ rotate ได้ต่างหาก นะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ จิ้มไปที่จุดนี้นะครับ สั่ง rotate สัก 25 องศานะครับ ก็จะ move แบบ rotate ได้จังนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีลักษณะงานที่เป็นลักษณะของการที่ว่า grid line ไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง x y ลักษณะแบบนี้นะครับเยื้องคุณก็สามารถที่จะ move มันได้นะครับ คุณสามารถเพิ่ม grid line ได้อีกนะครับ ไปที่ detail เนาะถ้า model หรือว่า create add grid line นะครับ add grid line นะครับ select object ก็คือไปที่ grid line นี้ แล้วคุณก็ลาก grid line เพิ่มขึ้นมานะครับ grid line คุณฉันต้องการ grid line เพิ่มตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งนี้นะครับมันก็จะสร้าง grid line ขึ้นมา ดับเบิลคลิกไปที่ตัวเขาเนี่ยแหละครับ ดับเบิลคลิกไปที่ตัว grid line ที่เราสร้างขึ้นมา เราก็สามารถใส่ชื่อใส่อะไรได้นะครับ น่าจะใช่นะครับ เห็นไหมครับ label อาจจะเป็น 1.1 ใส่เข้าไปนะครับ depth ความลึกของเขานะครับ เป็นใน plan view ว่าคุณจะให้เขาลึกแค่ไหน ในตัว grid line ตัวเนี้ย ถ้าคุณ select ในตัว plan view ในตัว 3D view นะครับ คุณจะเห็นความลึกของตัว grid line นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยมันลึกอยู่แค่ 16 ฟุต ถ้าเกิดคุณบอกว่าขยายไปที่ 30 ฟุตนะครับ ตัว grid line ตัวนี้ก็จะมีความสูงขึ้นไปที่ 30 ฟุตลักษณะแบบนี้ คือบางครั้ง grid line เส้นนี้คุณต้องการเห็นที่ชั้น 2 ชั้น 1 เท่านั้นเองนะครับ คุณก็ให้มันความลึกมันแค่นี้นะครับ คราวนี้พอคุณทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย grid line มันก็จะคงอยู่กับคุณนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไป select กับเขาไป select เขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ไป select grid line อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป select ที่ตัว grid line เองเนี่ยครับ แล้วคุณคลิกคำว่า modify ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ คลิกคำว่า modify เมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะกลับสู่สภาพ coordinate ตัวนี้นะครับ ไอ้ที่คุณทำ manual ไว้ทั้งหมดหายเลยนะครับ ก็ให้รู้ข้อตกลงกันตรงนี้ไว้ก่อน คราวนี้มาถึง อันนี้ก็คืออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง grid line นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มเข้าใจกับเรื่อง คือคนที่จะมาดูทิปหรือว่าดูอะไรพวกนี้ควรจะเข้าใจในส่วนของการทำงานของตัว Tekla structure พอสมควรแล้วนะครับ ก็คือสามารถใช้คำสั่ง basic พื้นฐานได้แล้ว อันนี้เป็นเรื่องของ Advanced ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้เพื่อนจะมีคำถามก็คือคำถามในตัวนี้เพื่อนถามมาเลยว่าถ้าผมเนี่ย select เนี้ยแล้วผมไม่อยากที่จะโดน grid line ไม่อยากที่จะให้ grid line มัน move ทำยังไงได้บ้าง1นะครับ วิธีแรกเลยครับ คุณปลดตัวนี้ครับ select ตัวนี้ไปนะครับ ตัวเนี้ยอย่าไป select เขาอย่าไปกดเขาพอไม่กดเขาปุ๊บเนี่ย เวลาคุณทำงานคุณจะมาจับ grid line ไม่เจอครับ คุณจะไม่มีทางจับ grid line ได้นะครับ คุณจะไม่มีทางจับ grid line ได้นะครับ จริง ๆ เรื่องนี้ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ เรื่องของการ select object ต่างๆ ก็คือว่าอย่างเงี้ยนะครับ คุณ select all ทุกอย่างนะครับ อันนี้ select เฉพาะตัวที่เป็น component อันนี้ select เฉพาะ part อันนี้ select เฉพาะตัว surface treatment อันนี้เรายังไม่เคยได้เรียนกัน select นะครับ point นะครับ select point select construction line อย่างเดียว select reference model อย่างเดียว select grid line select grid line เส้นที่เป็นแบบลายเส้นนะครับ เส้นเดียวนะครับ select weld select รอยตัด select view select bolt bolt ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ select reinforcement select plan นะครับ select distance ช่างหัวมันไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ ก็คือคุณไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนี้เอาแค่รู้ว่าเนี่ยประมาณ3 3หรือแถวถึง grid line ถึง bolt เนี่ยครับสามตัวหลังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ คุณไม่ select ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาคุณ move คุณอะไรเนี่ยคุณก็จะไม่โดน grid line อยู่แล้วนะครับไม่ select ตัวนี้นะครับปลดเขาทิ้งไป แต่เมื่อไหร่ที่คุณ select คุณจะจับ grid line ติดนะครับคุณจะจับ grid line ติดนะครับคุณจะเริ่มจับ grid line กลับมาติดอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือวิธีที่1นะครับวิธีที่1นะครับก็คือไม่กำหนดก็คือเราไม่ select grid line ตัวนี้ทั้ง 2 ตัวเลยครับปลดตัว grid line ตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็คุณก็จะไม่มีทางไป move มันไม่ต้องมายุ่งกับมันเพราะ grid line เนี่ยเราไม่สนใจอยู่แล้วไม่ทำกับวิธีที่ 2 ก็ค่อนข้างจะ advanced นิดนึงก็คือเอาตัว standard นะครับเราจะมาเล่นกับ standard object นะครับ select object select object เนี่ย หรือ select filter เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องไปเลยก็คือผม คำว่า select object select filter นะครับมันจะเป็นคำสั่งที่ไปต่อ มันเป็นคำสั่งพื้นฐานไปต่อกับอีก 2-3 คำสั่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้จักและคุณเข้าใจเรื่องการ select object กับ select filter ได้ดีเนี่ยนะครับ เวลาคุณไปคำสั่งพวกนั้นน่ะ คุณจะเข้าใจและคุณจะใช้ประโยชน์กับมันได้มากครับการ select แบบนี้นะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราไปที่เรา create new นะครับ add row นะครับ เราบอกว่าเราต้องการ select object เป็น object นะครับ เป็น object นะครับ เปลี่ยนเป็น id object นะครับ id number นะครับ คราวนี้เมื่อคุณต้องการที่จะ select object object ก็คือทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น grid line ไม่ว่าจะเป็น bolt เป็น part เป็น point เป็น construction line เป็นทุกอย่าง เราเรียกว่ามันคือ object 1 ชิ้น 1 object นะครับ1 part เนี่ย1 object นะครับ1 part 1 object 1 part 1 object นะครับ1 grid line ก็เป็น 1 object นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงขั้นนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะ inquire ที่ grid line ตัวนี้นะครับ inquire ที่ grid line ตัวนี้นะครับ อ๋อลืมไม่ได้ถือ นะครับ inquire ที่ grid line ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัว request ขึ้นมานะครับ id 103900 เก็บ id ตัวนี้ครับ กด Ctrl C copy ค่านี้ไว้ครับ copy ค่านี้ไว้ แล้วก็มาบอกเขาว่าเราจะไม่ select นะครับ id does not equal คือทุก select ทุก object ยกเว้นตัว 1039 นะครับ ยกเว้นตัว 103900 ตรงนี้ save as ไป นะครับ ของคุณเวลาคุณ create ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรา select ยังไงเราจะไม่ติดนะครับ เราก็จะ double click ตัวนี้ไม่ติดนะครับ ตัว grid line เนี่ยครับ double click ไม่ติดนะครับ เอ๊ะทำไมติด อ๋อ เราไป select ตัวนี้ก่อน มันก็เลยกลายเป็น object ใคร object มัน ขอโทษทีครับ คุณถ้าเกิดคุณ select แบบนี้มันจะยกพวงนะครับ พอยกพวงเพราะ inquire object 10390 โอเค นะครับ ตอนนี้เวลาคุณ select นะครับ ไปที่ select object ตัวนี้ นะครับ object id number นะครับ does not equal value ตัวนี้ apply ค่าไป ต่อไปเนี้ยคุณ select ตัวนี้ครับ คุณ select ตัว grid line คุณจะไม่มีทาง select ติดเลย เพราะอะไรครับ เพราะตัวนี้ตัว select filter ตัวนี้ select filter ก็คือการเลือกนะครับ การเลือกการ การฟิลเตอร์ในการเลือกเนี่ยเราบอกว่าเราจะไม่ select ตัวที่มี ID เท่ากับ 10 นะครับ 103900 เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำลักษณะแบบนี้เข้าไปแล้วคุณก็จะ select ตัว grid line ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดคุณอยากกลับมา select grid line ได้ คุณก็ต้องไปปลดตัวนี้ทิ้งนะครับ ก็คือเอาเขาออกนะครับ แล้วคราวนี้คุณก็จะ select ตัว grid line ของคุณได้นะครับ ก็วันนี้ก็เลยเถิดนะครับ ก็สรุปในสิ่งที่เราจะพูดเรื่องทริปกันวันนี้ก็คือถึงเรื่อง trick ที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือว่า 1 ตัว grid line นะครับ เราสามารถ manual add มันได้ move มันได้ แต่คุณต้องเปิดในลักษณะคุณต้องทำในโหมดของ render เท่านั้นนะครับ ที่พูดคำว่าในโหมดของ render เท่านั้นเนี่ยก็คือว่า เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยใช้เวอร์ชันเก่าแล้วใช้แต่โหมด wireframe นะครับ แล้วเอ้ยพอมาดูคลิปยาวผมเห็นผม move grid line ก็นึกว่าจะ move ได้ในโหมด wireframe ไม่ได้นะครับ แล้วก็บอกกันเลยครับ ไม่ต้องถามว่า wireframe กับ render จะเปิดปิดตรงไหนนะครับ ในเวอร์ชัน21.1 เนี่ยรู้สึก 21 นะเขาจะไม่อนุญาตให้คุณมีฟังก์ชันในการเปิดปิด wireframe นะเขาจะบังคับให้คุณใช้ wireframe โดยตลอดนะครับไอ้ render โดยตลอด เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำใจนะครับ ในเมื่อคนที่เขาออกแบบซอฟต์แวร์เขาเจตนาลักษณะแบบนั้น ส่วนที่แรกผมก็anti พอหลังๆมาเนี่ยผมก็เห็นประโยชน์ของการทำงานในโหมด wireframe มากไอ้ render มากกว่า wireframe พักหลังมาเนี่ยผมก็ปรับไปใช้ตัวผมเองเนี่ยผมฝึกมากๆเข้าผมก็ไปใช้โหมด render หมดละไม่กลับไปใช้ wireframe ละนะครับคราวนี้พอเราเข้าใจเรื่อง grid line เรื่องการ manual grid line การ modify grid line แล้วเนี่ยนะครับเรามาก็มาถึงเรื่องคำถามหลักของคลิปนี้ของคลิปวิดีโอนี้เลยเรื่องนี้ก็คือว่ามีเพื่อนถามมาว่าผมเนี่ยเนื่องจากว่าผมเนี่ยสามารถที่จะ move เกี่ยวกับ grid line manual ได้ มีวิธีไหนที่ว่าเวลาผม select หรือว่าผมมีวิธีไหนให้ล็อกไม่ให้ผมจับ grid line ได้บ้าง เพราะทุกครั้งเวลาผมจับ grid line ผมสั่ง move เนี่ยมัน move ไปให้ผมหมดเลย ทั้งๆที่ผมไม่อยากจะ move grid line แต่เวลาผมสั่ง move ปุ๊บเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยนะครับพอจับตัวนี้ไปปุ๊บ ผมไม่ตั้งใจจะโดนเขาด้วยซ้ำไปนะครับ แต่มันไปโดนเองนะครับ พอลากมามัน move ไปหมดทำให้ grid line ผมเนี่ยรวนเลไปหมดเลย ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีคำสั่งใดบ้างที่ไม่ให้มัน select ไม่ให้มัน select grid line ได้ ข้อที่ 1 คือคุณต้องไป select ตรงนี้นะก่อนครับ คุณก็สามารถทำได้ใน menu bar ตัวนี้ครับ ใน menu bar ที่เป็น selecting นะครับ คุณสั่งเขาเลยว่า select ทุกอย่างได้นะครับ ตามที่คุณต้องการ select ตัวทุก ๆ อย่าง select ตัว component นะครับ select ตัว select part ได้ select surface ได้ select point ได้ select construction line select reference model ได้นะครับ select รอย weld ได้ select รอยเชื่อมได้ select view ได้ select bolt ได้ select bolt ตัวเดียวๆได้ แต่ห้าม select grid line ถ้าเกิดคุณ untick ตัวนี้ขึ้นมา คุณจะไม่มีทางจับ grid line ติด วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 นะครับวิธีที่ 2 ก็คือใช้ select filter เข้ามาช่วยนะครับ อย่างที่บอก อันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เขาคำนวณเขาต้องการให้เราทำอย่างนี้ แต่เราศึกษาแล้วเราก็เอามาเป็นทิปหรือว่าเป็น trick นะครับ ก็คือว่าเรา inquire ดูก่อนว่า ID ของตัว grid line เราเป็น ID อะไรนะครับ เสร็จแล้ว copy ค่าไว้เลย พอเรา copy ID ตัวนี้เสร็จปุ๊บ ไปที่ตัวในโหมดของตัว select filter นะครับ select filter ก็คือคำสั่งเลือกหรือไม่เลือกใดๆก็ตาม เป็นการคัดกรองการเลือกหรือไม่เลือกใดก็ตามนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนฟังก์ชันจากไอ้ cat นะครับ category นะครับ cat ไม่รู้ออกเสียงว่าไงนะครับ category หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้เป็น object แล้วก็มาเลือกที่ตัว ID นะครับ ID number พอเลือก ID number เสร็จปุ๊บบอก does not equal เลือก object แล้วก็ใส่ตัวค่า value ที่เราไป copy มาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือตัว ID ของตัว grid line ครับว่า ID เขาเป็นตัว number อะไรนะครับ ถ้าผมมาแปลเป็นภาษาพูดเป็นภาษาไทยก็คือว่า เฮ้ย เลือกอะไรก็ได้ในโมเดลเนี้ยแต่ต้องไม่เลือก 103909 นะครับ ID 103909 แล้วคุณก็ apply ค่า พอคุณ apply ค่าไปปุ๊บเนี่ยครับ ต่อไปเนี้ยคุณจะ select ตัวนี้ไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะกลับมา select อีกครั้งหนึ่งคุณก็มาที่ตัวนะครับ object group อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปลดฟังก์ชันนี้ซะนะครับ ก็คือไม่เอานะครับ apply ค่าไป คราวนี้คุณกลับมาคุณก็สามารถกลับมาเลือก grid line ได้นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับในส่วนของตัวที่ถามกันมาที่พี่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องตัว การที่ว่า move grid line ทำไม move grid line แล้วจะทำยังไงนะครับ ผมก็เสนอแนะวิธีการแก้ปัญหาไปให้พี่นะครับว่า เราสามารถที่จะดึงโดยที่ว่าเราใช้ selecting นะครับ โดยที่ว่าสั่งเขาว่าไม่เลือก grid line หรือไม่ก็ใช้ select filter นะครับ ไปสั่งเขาว่าห้ามเลือกไอ้ object ที่มี ID เนี้ย นั่นหมายความว่าพี่ต้องรู้เรื่องของตัวรู้เรื่องว่า ID ของตัว grid line อ่ะเป็นเบอร์อะไรนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปผมครับ สวัสดีครับ